ดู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  โอ้ยคุณน่ะคุณน่ะสองตัวสามตัวโอ้โอ้เดี๋ยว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  อุ้ย ตัวใหญ่เลยค่ะ ตัวนี้เป็นวัยรุ่นแล้วเนาะพี่น้อง
ช่วงได้หมานอยู่นี่
อ้าเดี๋ยวเราก็ได้หลายเนี่ย
ได้กินเลย
นี่ของเอ็มค่ะ
ออกบ้านแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นหยังคือได้มามืดๆค่ำๆหูบ่ค่ะ ยายรำพามาไต้เขียดค่ะพี่น้อง เนี่ย เฮาสิลงไปไต่กลางทุ่งนี่ล่ะจ้าเดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันว่าสิเป็นเขียดอีหยังเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไป
ยายรำเป็นโชเฟอร์
ขี่รถซาเล้งเฮามานี่แหละซาเล้งคันเก่งของเฮานี่ล่ะค่ะ เบนซ์เฮาเบนซ์ตาแบ่งด้วยนี่ ไป ลงไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ
จอดนี่ละแอวว่ามีรถมาดอก เป็นที่ซ้อนให้
รับแรกเนาะ
นี่เขียดนั่นนั่นนั่น นี่พอแล้วค่ะตัวหนึงนี่ ตัวเขียด นี่ค่ะ เขียดขาคำ เฮ้ย โอ้ยขึ้นของฟ้าไปแล้ว เขียดสนา โอ้ดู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  พ่อพ่อพ่อ อ้าวอยู่ใต้หลุมอยู่ใต้หลุม ใต้หลุม โอ้ย พ่อพนามาเปิดหลุม เป็นยังไง ตัวบักไง เขียดว่าท่านดอกพี่น้องเอ้ย อืมเดี๋ยวเด้อว่ามันเห็นเต้นอยู่อีก
ไม่เป็นตายเลย
โอ้ ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะสองตัวสามตัว
เอาย่างไกลมาไกลเลยเดี๋ยวปวดหัว
โอ้โอ้เดี๋ยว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 นี่ มีอีกมีอีกอยู่ในหลุมนี่ขึ้นมาทำไมนี่สามตัวค่ะพี่น้อง
โอ้นี่
ได้หลายตัวแล้วเด้
โอ้ยมันจับบ่ยากจับบ่ได้
จ้ะ
โอ้มันตัวน้อยเนาะมันเลยจับบ่ได้นะ
เห็นคือเห็นว่ะ
เอามันกระโดดขึ้นไหมแม่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
อาลัมอาลัมมันมีอยู่แต่ว่าหั่น
มันกระโดดขึ้นพุ่นน่ะโดดซ่าๆพี่พุ่นน่ะ
มันใบใหม่มันหลายไหมอาลัม
นี่เด้ นี่เด้
เอ็มมันใจบักแอว่ะ
อีหลี
พี่แม่อาลัม
ไหนอีหลี
โอ้ยก็หลายเดี๋ยวพี่สี่หาตัวอาลัมมาเบิ่งเฮ็ดจังไดนี่จังว่าสิเอามันได้โอ้มันลงในใบไม้หมดเฮ็ดจังไดนี่เก็บไปอาลัมคูบ่ได้เลย
ย่างย่างให้มันเต้น
นี่
เนี่ย
เบิ่ง
นี่คูบ่
เห็นไหม
คุบโลด
ได้นี่น่ะ
มันก็กระโดด
คุบโลด
คูบ่ได้มันคาก้อนหินนี่เห็นบ่นี่
ขึ้นมาเอง
ปุ่นตัวนึงอยู่ทางเก่าเห็นบ่นี่
เออเออเออเฮ้ยเดี๋ยวใส่ขวดก็เต้นออก
ทางขารับนี่ นี่นี่ โอ้ยตัวน้อยบอกว่าบ่ให้เอาดิ บอกว่าตัวน้อยเนี่ยไม่กินยากนี่เรียกล้ำ
ทันเดะ มีแต่เขียดน้อย
นี่ ปุ่นน่ะสามตัวสี่ตัวเพียตัวนึงนี่อยู่ตัวคู่ปะดู นี่
นี่
เออเอาไปใส่ขวดดู ตัวน้อยบอกว่าบ่ให้เอา เขาเสียฟังมันบุ่นน่ะ เอาพี่เอ็มเพีย เพีย ดูใบไม้
นางคำ เขียดขาคำ
เอาเอาล้ำเอาล้ำมาขวดมาดู
เดี๋ยวกันแล้วเอาเขียดไป
เอ็มเอ็มเอ็มเห็นปะนี่ เห็นปะแอนนี่ เอาเขากินตัวน้อย เขาก็เอา
นี่ไง
เขาได้เห็นว่าเฮ็ดอันนี้จักหน่อยสิ
มาโดดที่ตกเยอะหนึ่งว้าย
มันก็ที่ใส่แล้ว
ทันบ่ทันบ่
ตามมาพี่
ทันไหม ไม่ทัน ก็พอเขียนอีโมมัน
โอ้พอตัวเดียว
โอ้ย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 เห็นละ ที่หาตัวไปไปใส่เบอร์เลย
มันจะได้
เชี่ยเชี่ยเชี่ยอืม
โอ้ อ๋อ
เชี่ยเชี่ย
สองตัวสามตัว กระโดดลงเลยลงเลยเปล่าเด้อ มันแม่นมันออกเลยแม่นมันออกได้ดิ โอ้ยจุ่มมงออกได้เด้อคิดว่า นี่ตัวนึง เอ้า
พ่อมือปิด
นี่ไง ผลงาน <laughs> เป็นเขียดน้อย ได้เขียดอิโม่ตัวหนึ่ง ไปไสแล้วล่ะ นี่เด้
เฮ็ดนี่แยงเบิ่งมันเงินไม้สิไผต้องมองเป็นแยงหลายที่นี่ ย่างไปเนี่ย สิไผเปียก
หน่อยขึ้นมาไต่
แต่แต่อยู่นั่นพ้นมื้อคืนได้เครื่องขวดแล้วเด้ทั้ง
พอแล้วค่ะพี่น้อง
นั่นง่ายอยู่มันนั่น ย่างมาแล้วนี่นะ
นี่ น่าจะกำลังเป็นหนุ่มอยู่ <laughs> กำลังสิขอซื้อไว้รุ่น
เอ็มระวังเที่ยวตัวบักง่ายเกิดที่กันที่
อุ้ย ตัวใหญ่เลยค่ะ ตัวนี้เป็นวัยรุ่นแล้วเนาะพี่น้อง
เขาย่างเบิ่งจังซี่ปุ๊บมันสิเห็นไม้สิไผ
หมูมากวนเลยบ่ได้นอน
หลายอยู่ดิล่ะ
เพียผลงานของยายรำมื้อนี้ยายรำก็ได้กินอยู่เด้อเพีย ช่วงได้หมานอยู่นี่
อ้าเดี๋ยวเราก็ได้หลายเนี่ย
ยายรำหาเก่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวปิดไฟก่อนค่ะพี่น้อง เอ้า
ได้กินเลย
นี่ของเอ็มค่ะ เขียนคุณโมค่ะ <laughs> มีอย่างเนี้ยมีเขียนอย่างเนี้ยยาย
เขียดเดินแอน้อยเขียดคำเนี่ยมีสามอย่างนี่
โอ้ เนี่ยค่ะพี่น้อง เห็นป่ะจ้ะ
นี่เขียดคำนี่
ได้หลายเติบคันคันเอารวมกันกะได้ต้มหนึ่งพอดีละ
เออ
พอดีละให้ตาแบ่งเนาะค่ะ ต้มให้ตาแบ่งกินเนาะ นี่ล่ะพาพี่น้องมาจับเขียดค่ะ <laughs> ได้บ่แบบเห็นเห็นไทบ้านเขาเจ้ามาไต่ได้ผู้ละโลสองโลเนาะค่ะพี่น้องก็เลยออกมา แต่ว่ากับบ่ได้ซ้ำเพิ่นดอกได้พอซ้ำพอได้กิน จังไดคลิปนี้ก็สิขอฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไปยายเฮา
ไป